มาค่ะพี่น้อง มางัดทางงัดงัดทางงัดคือเก่าค่ะ
พอจนได้เนาะ
หมูแหลกแหงมันคือเก่าค่ะพี่น้องกุ๊กไก่ Channel เป็นคนเจอค่ะ
ธรรมดาค่ะคนสวยเฮ็ดก็สวยพี่น้อง
โดนเหยียดย่ำอีกแล้วค่ะพี่น้องโดนเหยียดย่ำอีกแล้ว
มาเด้อค่ะมาเก็บเห็ดค่ะ
สวยมากสวยมาก
มื้อนี้มากับน้องหมูน้อยกับแม่นะคะ
รายงานตัวค่ะ
แข็งๆอีกแล้วค่ะ
อืมมาทางนี้ครับพี่น้องพอดมีตุ่มๆอะไรค่ะคุณแม่ มาตายุขาอย่าเหยียบนะคะ
ดอกเห็ด
อืม สุดยอด
มื้อนี้เฮามาสวยแหน่จักหน่อยเนาะหมูน้อย
มาสวยเจ็ดแปดโมงแล้วเด้นี่เอามาพอ
ถึกแดดแดดส่องมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเห็นแตะขา สากลากอยู่
อืมสวยมาก
ป้าดอกเห็ดแม่น้องหมูน้อยเอ้ย
มันคือคนพอแท้เนาะตุปุอยู่
สวย ช่วงนี้มานเป็นพิเศษค่ะ
ปีนี้ก็ว่ามันมันคักอยู่ละ เออพอด
อันนี้เป็นปลาทางเขาวงเนาะน้องหมูน้อยเนาะ
ค่ะเขาวงราชบุรี มาเดี๋ยวป่ะแม่ แม่ใจเย็นนะคะ
หมูน้อยดึงขึ้นช่วยแม่
ได้ค่ะ ดอกนี้บ่ทันได้งัดได้แม่ อือ
เห็ดหมูนี่ขางามเลย
โอเค ขางามอยู่แต่ว่าหนูยันน้องเห็นหักนี่แหละประเด็น โอ้ ขึ้นยังไงได้ลูกเด้อ
โอ้งามค่ะ อยู่ใต้
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง
สองดอกได้ไหน
ฮะ
สองดอก
โอ้สองดอกติ
มีดอกหน่อยดอกหนึ่งนำ
เออ อันนี้จี <laughs> ตะเอะแตะ
ทายน้ำมันกับน้องหมูหน่อย นี่โอเคผลทางผลดี เอาเลยค่ะ เสียบอย่างเดียว
แสง แสงเข้าหลายค่ะพี่น้องแต่ก็สิเห็นอยู่ดอกค่ะ
อยู่กลางแดดเนาะ
อืมออกกลางแดดกลางเดินเลยข้างทางนั่นเด้อค่ะพี่น้องนี่
<laughs> ดอกเลี้ยตาเพิ่นว่า
อือมางามแท้ มันยังเป็นเห็ดเฮามันเป็นเห็ดตาเพิ่น
เฮ้ ยเห็ดกไก่
ค่ะเห็ดกุ๊กไก่ล่ะค่ะ พี่น้องอยู่ในเหงาในอุ้ม เกิดก็เกิดหมอจอแล้วค่ะพี่น้องใต้ต้นน้ำ เพิ่นว่าต้นหยังบุ
เห็นแมวออกมาค่ะ นี่น้ำ เออของน้ำ
ผลงานหมู่หันของเฮาค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้องไปค่ะไปหากันต่อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง หัวใหญ่ๆ โอ้ ใต้ดินก็มีค่ะพี่น้อง พวกนี้แหละค่ะหัวบอกไง อ๋อ นั่นค่ะงามครับ อยู่กันนี่ครับพี่น้อง มาทันได้โทร ดินเหนียวเนาะค่ะ ต้องงัดกันจั่งซี้แหละ อืมหักแล้วครับพี่น้อง บ่ได้เป็นแท่งจักเที่ย เนาะค่ะ งามอยู่เดะ อีกดอกหนึ่ง อืมเนาะ เสียดายเด้อพี่น้อง อืม มาแล้วครับพี่น้องเอานั่นเห็นบ่มีดอกน้อยอีหลีครับพี่น้อง สามดอกสี่ดอกเด้อพี่น้องอยู่นำกัน อืม ว่าไง ตอนแรกเห็นดอกเดียว หาขึ้นมามีสามเลยครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง